เป็นอาเติร์ดเนาะ บ่ย่องรถพี่น้องเลยเนาะ ของฝากของต้อนคือเก่า บ่ได้อันขายติ บ่ได้ขายติบ่
บ่ได้ขาย
เอาพี่น้องเลย ทักทายกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดกูสู่สู่คนพี่น้องเลย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาก็ เปิดภาพมาก็อยู่กับเสาเฮือนเสาซานน้องแพนเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ทั้งน้องเพิ่นก็ มีของฝากของต้อนก็สิได้ลำลาทางน้องเพิ่นเมื่อพี่น้องเลยเนาะ ส่วนทางบ่าวบุญ กับบ่าวป้องนี่จักฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะไปบ้านบ่มีสัญญาณบ่มีเน็ต พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ได้ติดต่อเบิ่งอยู่เอ้า ทางน้องเพิ่นไล่หยังมา ตอนมายามพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อน้องเด้อเนาะ อันนี้บ่ของฝากของต้อนอ้ายนะ
โดย
โอ้
หน่อไม้คือเก่า
<laughs> เจ้าว่าอ้ายเมื่อมันยังบ่ได้กินอยู่จ้ะ แต่มันบ่ได้ส้มเลยเนาะน้องเนาะ
โดย
เจ้าว่าเป็นเฮ็ดคือแม่เป็นคนเฮ็ดนี่
แม่
เอาพี่น้องเอ้ย ของฝากของต้อนน้องเพิ่น สิได้กลับเมื่อ บ่ฮู้ว่าสิฮอดจักโมงเนาะ ยังบ่ได้โทรถามทาง บ่าวบุญบ่าวป้องอยู่จักสิแม่นฮอดไสพี่น้องเอ้ยเนาะ ไล่หยังจะโรยบ่แดงคือเก่าพักบ่
โดย
อ้ายก็บ่ได้มีหยังครับ เอาก็ เอาขึ้นรถให้อ้ายเลย เนาะ หมักหุ่ง เป็นอาเติร์ดเนาะ บ่ย่องรถพี่น้องเลยเนาะ ของฝากของต้อนคือเก่า บ่ได้อันขายติ บ่ได้ขายติบ่
บ่ได้ขาย
แล้วก็มีเพิ่นให้ต้นกล้วยพี่น้องเอ้ย น้องมันให้ต้นกล้วยเพื่อเมื่ออัน ปลูกพี่น้องเอ้ยเนาะปลูก จักสิมีพื้นที่ อยู่เฮือนอยู่ซ่านได้บ่เนาะ ปลูกอยู่เฮือนอยู่ซ่านได้บ่พี่น้องเอ้ย นั่นก็ ฮะ คือยังน่ะ
ไปดิ บ่อยากซื้อแล้วเด้
บ่ไปรถเอา
<laughs> เอาเลยหน่อยหนึ่ง
เจ้าไปจูดรถฮะบ่เอาบ่
โดย
ซื้อได้ใช่บ่ได้ซื้อ
<laughs> ประตูเพิ่นได้ซื้อ
เอาสาวไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเอาไว้จูดตอน
เอาไว้ถ่ายรูป
ปีใหม่พี่น้องเนาะ ก็โอ้ ห้องน้ำห้องในเฮาก็ถือว่า มานี่ก็ได้น้อง
ไปไหน
เพิ่นมาเบิ่งหยังเนาะเด็กน้อยนี่ก็ได้ ห้องน้ำห้องในเฮาก็ถือว่าโอเคเนาะน้องเนาะ
โดย
มีแต่ว่า น้องพังหม้องนี้ก็ได้น้องเอ้ย มีแนวส่วนบ่ ฮึบโอ้บุญโทรมาเด้อเนาะ มาบุญโทรมาพี่น้องกันเนาะ โทรมาหา ข้ามมาแล้วเนาะแต่ว่าอยู่เฮือนน้องไซ โอ้พี่น้องเอ้ย เย็นมื้อนี้ถือว่าเย็นเนาะ จะระวังอัน เป็นตะเว่แลเนาะพี่น้องเอ้ย ยันเบ้ มาเหยียบหม่องท่อน้ำน้องเพิ่นนี่แหละเนาะ หม่องอันนั้นนะ เอาปูน บ่ได้โห้ยปูนแล้วบ่เนาะกันเว้ ยันว่า เบ้เหยียบนะพี่น้องเอ้ยเนาะ กับปูนห้วยหม่องนี้เลยนะเนาะกันเว้พี่น้องเอ้ย ยันเบ้อันว่า เหยียบอย่ามันแตก เรื่องพื้นเรื่องไฟนั่นมันบ่ท่วงบ่ทันก็เอาไว้รอบหน้าแล้วน้องเด้อ
โดย
ใส่ เป็นนั้นว่า ตัวโฟมหรือว่า ไฟฉายเฮาก่อนก็ได้เนาะ มันบ่ทันเด้พี่น้องเนาะ มีแต่
มาพอ
อ้ายขึ้นมาก่อนจังว่ากันเอาน้องนี่ไมค์เนี่ยเสียง บ่ค่อยได้ยิน ก็รอท่าเสาเบิดมื้อพี่น้องเนาะจนหัวยุ่งหัวยองน้องเพิ่น <laughs> มื้อนี้ก็ไปกรีดยางอีกแต่เช้าพี่น้องเอ้ยทางน้องแพนก็ได้เนาะ บ่ไปก็บ่ได้เนาะยังคนรักคนเล็ม กลับเมื่อปะบัดนี้
เอาน้องเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อน้องเด้อ
ได้เอ้ย
เอ้ยไปอาบน้ำ
โอเคโอเคเอ้ยโอเค ยังไปอาบอยู่หุ่นเนาะ ห้องน้ำก็มีโอ้ย น้ำของน้ำบ่มักอาบเนาะเพิ่น
<laughs> ยันค่าไฟขึ้นพุ่น ยันค่าน้ำขึ้น
ว่ากันเนาะ คือว่าแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไล่กระต๊อชบู
ฮะ
ไล่กระต๊อชบูอยู่พุ่น
บ่มักอาบอันน้ำบ่บ่มักอาบน้ำอยู่ของน้ำบ่
มาก
คือบ่อาบซะ
พาให้น้องเมื่อก่อน
โอ้ยเฮาบ่ซองมึงดอกเห็นว่าก็ได้
อายน้อง
อายอาย อายเฮาหยังกันนะ อยู่ในอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แสดงว่าเฮาอยู่ข้างนอกนี่เราสิบ่กล้าได้เด้พี่น้องเราบ่กล้าเข้าห้องน้ำได้นี่ ยันเสียงออกมา แล้วเราจังทำความสะอาด บริเวณนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเราบ่ทำความสะอาดเดี๋ยวมันสิเป็นขี้เหงื่อเลยนะว่างั้นนะ พอแล้วน้องเอ้ยไล่แล้วเนาะ มานั่งเล่นอยู่เสาเฮาพี่น้อง สิร่ำลาน้องเพิ่นเมื่อยดีพี่น้องเอ้ยบัดนี้มื้อนี้ เสานี่12ต้นพี่น้องเอ้ยเนาะ2ต้นมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือบ่ยาวได้แจ้งบอกพี่บอกน้องว่า ต้นละ 1,100ประมาณ1,100นี่แหละพี่น้องเอ้ยต้นหนึ่งอะเนาะ ค่ามืดปานนี้แหละน้องก็ต้องอาบ ห้องน้ำบ่หรือว่า
โดย
ต้องอาบห้องน้ำแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
บ่อาบ
บ่กล้าลงแล้วผู้เดียวค่ะ
ค่ำเลย ส่วนมากคนเพิ่นก็อาบส่ำนี้เนาะเฮือนชานอันอาบน้ำในเนาะ
โดย
ค่ำกว่านี้ก็บ่ไหวเนาะ ค่ำกว่านี้ก็ย้านได้พี่น้องเอ้ยย้าน ค่ำไป ยังขี้ขโมยหลายซ้ำเนาะ เอาดีอกดีใจนำแทนน้องบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็ เป็นหูหิ้วอย่างดีนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาลงเอาขึ้นสำบายหั้นนะเนาะ ก็บ่ได้เป็นหยังหรอก ภายภาคหน้าก็เฮาอัน มีงบก่อนี่ก็บ่เห็นแล้วตอนนี้เนาะ หรือว่าถ้าบ่มักก็เฮาก็ตัดออกขุด สำบายพี่น้องเอ้ย
โดย
มีแต่ระวังคนลักเอาผ้ามาตุ้มให้มันยามมันหนาวพี่น้องเอ้ย
โดยคนบ่รักดอก เขาบ่รักแล้วเนี่ย
โอ้เว้าบ่ได้แล้วเนาะ
เขาบ่ไหวดอก คันรักก็มีสิมีคนเห็นก่อนแล้วเขาว่า
เพื่อสิเอาขึ้นบ้านได้บ่
โดย
จักเขาสิใส่แบบใดเนาะ บ่ได้ว่าเบาเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
หน้า18พี่น้องเอ้ยเนาะ เสานี่แหละที่น้องต้องการแม่นบ่
โดย
เก็บเงินอันกรีดยางนี่ไปซื้อนี่ได้อยู่บ่นี่
บ่ได้
บ่ได้ดอกเนาะ
โดย
ยากแหล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เฉพาะปากเราเองก็ยังสิบ่กุ้มเนาะ
แม่น
ส่วนสิว่าอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ส่วนสิว่า สิหาเงินเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานยังยากแหละพี่น้องเอ้ย เอ้าที่ว่าเกิดขึ้นได้ก็ญ้อนพ่อแม่พี่น้อง FC พี่น้องเอ้ยเนาะผลักดัน ให้น้องเพิ่นได้ มื้ออื่นเช้านี่ก็แม่นกรีดยางคือเก่าเนาะ
โดย
ตามปกติเนาะ
โดย
ให้แต่ว่าบ่หนาวปานใดพี่น้องเอ้ย สิซื้อหยังมากินมื้ออื่น?
ยังบ่ฮู้คือกัน
ยังบ่ฮู้เนาะ
โดย
เผลอๆ บ่ได้ซื้อซ้ำจ๊ะ
<laughs>
เพราะว่าเพื่อสิหามาได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ยามเจ็บยามเป็นเนาะ
โดย
ถ้าว่ากรณีถ้าว่าบ่าวยาวซื้อมาเองเนี่ย น้องเพิ่นคือสิกินอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าให้เพิ่นไปซื้อเองนี่ เปอร์เซ็นต์อยากน้อยเด้เนาะ อาจจะซื้ออยู่ดอก อาจจะซื้อเล็กๆ น้อยๆ เนาะ <laughs> บ่ได้เคยไปหลิ้นบ่น้อง ปีน้องปีใหม่นี่?
บ่
บ่เคยเลยเนาะ
โดย
อ๋อ อยู่แต่เฮือนแต่ซานพ่อกับแม่เนาะ
โดย
หนักอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่า
คันสิหลิ้นก็มีแต่ชวนหมู่นั่งผิงไฟเท่านั้น
บ่ได้มีหยังกินเลย
บ่
บ่ลิ้นนะ
แท้ <laughs> ลิ้นลมกันแบบนี้ซื่อ
<laughs> มันก็
แอ่นกัน
ลิ้นลมกันซื่อ
โดย
นั่งแอ่นนั่งลมกันนะเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย ก็ดีแล้วล่ะเนาะ ขนาดอันบ่ลมบ่แอ่นกันนี่ก็ยังสิบ่มีอันหยังกินนะเนาะ
โดย
<laughs> คำว่าลมแอ่นกันแฮงหนักเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ ที่น้องแพนได้รับความช่วยเหลือ แล้วก็จนน้ำตาลาวไห้หลายเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่แม่นบ่ยาวเฮ็ดลาวไห้ บ่แม่นสองสามเทื่อแล้ว <laughs> ทางประตูเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นของขวัญชิ้นใหญ่เลยแหละพี่น้อง ที่มอบให้ทางน้องเพิ่นก่อนปีใหม่ นี่ก็บ่ยาวเร่งเพิ่นจน ลาวย้านมาส่งบ่ได้ ย้านมันบ่แข็งลาวว่า เสามันทันได้แข็งคักเด้นี่ เพื่อได้ยกได้หยังก็แข็งแล้ว ใช้ได้แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
หน้า 18 พี่น้องเอ้ย ความยาว 3 เมตรเนาะ ถ้าเฮาพังเอาลงไปนี่ก็ประมาณ 30 เซนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิเหลืออยู่ประมาณ 2 เมตรปลาย ยังสูงอยู่พี่น้องเอ้ย เตี้ยๆ คืออันน้องแพนนี่ได้สบาย บ่ต้องย้านว่าต่ำเนาะ
โดย
เอา ถ้าเบิ่งติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเคสน้องแพนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าผลงานที่ทางบ่าวยาวรับผิดชอบสิออกมาแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะ สิงามขี้ร้ายก็ติชมเบิ่งนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบก็เพิ่นเลือกเองเพิ่นพี่น้องเอ้ย ดินดอนตอนหญ้าก็ปรับเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ห้องน้ำห้องในก็ขาดแต่ไฟ
โดย
ที่ยังบ่ได้ต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าบ่ยาววันนี้ก็ไปทางอื่นนำแน่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็แล่นไปนำครอบครัวนั้นครอบครัวนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าสิให้ช่างเพิ่นมาต่อให้ ทางบ่ยาวเองก็บ่มีเวลาพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิไปเยี่ยมยามทางน้องเอสก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ย้านยาแล้วบาดนี้ เปลี่ยนเป็นรอบหน้ารอบในพุ้นแหละ เพื่อนน้องเอสนี่ก็งามอยู่บ่?
งาม.
งามงามอยู่พี่น้องเนาะ เฮือนเอ็ดก็คักอยู่ บ่ ทรงเป็นทรงโมเดิร์นเด้
โดย
แต่งามอยู่เนาะ
งาม
แต่บ่มัก สิว่าแนวใด
มัก
หรือว่าทรงนั้นบ่ซะ
<laughs> บ่
เป็นทรง ทรงอัน หมานั่งพี่น้อง หมาแงนเนาะ สองดัง ช่างเพิ่นกะอ้อมผ้าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ติดบานประตู ก็ถือว่างามพี่น้องเอ้ย แต่ของเฮือนน้องเอสนี่เพิ่นสิบ่ได้ทาสีเลยเด้ เพิ่นทาแต่บานประตู
โดย
แต่คือของน้องนี่ ไปแป้นมันอาจจะบ่ได้ทาสี
โดย
ถ้าทาก็แม่นมีงบทาต่างหากตัวนั้นนะ ในการตกแต่งนะเนาะ เอา ดีอกดีใจแทนน้องเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้ก็อิ่มอกอิ่มใจเนาะ มีกำลังใจไปกรีดยางแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
<coughs> หลังจากที่อ้ายกลับไปแล้วก็คุยกันอยู่บ่กับแม่
คุย
คุยกันในเฮือนในซานอยู่บ่ หรือว่า
โดย
คุยกันแง้มๆ แน่เนาะน้องเนาะ
โดย
นอนจักโมงแต่ละมื้อ เต็มที่ เต็มที่เลยนี่ เต็มที่ 10 บ่ หรือว่า 11
คันดึกสุดก็ 10 โมง
10 นี่ถือว่าสุดแล้วเนาะ
โดย
อ๋อ เพราะว่ามันฮอดยามน่ะเนาะ
โดย
คล้ายๆ ว่าฮอดยามนอนแล้วก็แม่นตาเฮานี่ก็แม่นบ่ไหวแล้วแหละเนาะ
โดย
แบบบอยลงบอยลงเลยพี่น้องเอ้ย ตาเนาะมันก็เนาะ แล้วก็มานี่แต่ละมื้อเพิ่นมานี่ 7-8 โมงเนาะ น้องมา
โดย
เนาะ
คันสวยสุดก็ 10 โมง
เอาคือสวยแท้
ตื่นสวยเด้ ตื่น 4 โมงเด้
อ๋อ ขึ้นกับเฮาตื่นอีกเนาะ
โดย
อ๋อ ขึ้นกับเฮาตื่นอีก แสดงว่ามื้อนี้ได้พักผ่อนอยู่บ่มื้อนี้
พักผ่อนอยู่
พักอยู่เนาะ
โดย
เพราะว่ามีอันทางบ่าวแสนมาหาพร้อมเด้ หลายผู้หลายคนอยู่ช่วงเช้าเนาะ
โดย
แต่ว่าได้พักผ่อนแต่ช่วงบ่ายๆ นี่บ่ได้มีใครเข้ามาหาเนาะ
โดย
เอา พี่น้องเอ้ย จากคลิปที่แล้วนี่ก็ได้เงินไป 3,150,000 พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นเงินของประตูเพิ่น ก็ถือว่าน้องเพิ่นนี่ โอ้ ดีอกดีใจหลายเนาะพี่น้องเอ้ย เรื่องเครื่องขายเครื่องขายของเจ้าเบิดเลยบัดนี้ สิเอาหยังมาขายบัดนี้ สิเอาหยังมาหล่ออ้ายบัดนี้ <laughs> เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ขายปีที่แล้วก็บ่เบิดจ้ำ มันบ่มีคนซื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
สั่งมาสองกับ
ปีที่แล้วเบิดกับหนึ่งบ่
โดย
เอา มีแต่ว่าอ้ายบ่รบกวนหยังหลายเด้อน้องเด้อ มีแต่ว่าอ้ายขอมกขอบใจหลายๆ ของต้อนของฝากเนาะ
โดย ขอบใจคือกัน
ถ้าบ่มีก็มื้อหน้ามื้อในบ่ต้องฝากอ้ายก็ได้เด้อ
มี เป็นหยังบ่อึดอยู่ป่า
<laughs> เอาเนาะ บ่มีก็บอกอ้ายเข้าใจอยู่เนาะ บ่มีก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่หยอกบ่เสียงซื่อๆ ดอกกี้นี่ <laughs> ຢ້ານເພິ່ນເກງໃຈເດ້.
ລຳພັງເຮົາຊິກິນນີ້ກໍຍັງຍາກຫັ້ນນະເນາະ ບໍ່ມີຫຍັງກໍຢ່າດອກ ອ້າຍພໍໄດ້ກິນຢູ່ ພວກ ກັບເຂົ້າກັบນ້ຳເນາະ.
ໂດຍ
ໄລ່ໜູພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອປີ້ງກິນປີໃໝ່ນີ້ <laughs> ໄດ້ໜູຕົກໃຫຍ່ເລີຍເນາະ. ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນເພິ່ນກະມັນເບິດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເບິດໄປໃສ ໄປຖາງອັນ
<laughs>
ສວນເນາະ ຈົນ <laughs> ເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ແປນເອີເຕີດເນາະ. ເອົາ ສົ່ງເຮືອນ ເລື່ອງເສົາເຮືອນເສົາຊານນ້ອງເພິ່ນນີ້ກະ ເຊື່ອແນ່ນອນວ່າອັນທາງໃນບ້ານ ທາງຢູ່ບ້ານອີ່ຫຍັງເພິ່ນກະຄືຊິເວົ້າພື້ນເວົ້າຂວັນກັນຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ເຫຼືອ.
ບໍ່ເຫຼືອພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ກໍຕ້ອງຮັບຜົນກະທຳຕົວນັ້ນໃຫ້ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຄ່ຳມັນມືດແລ້ວເນາະນ້ອງເດີເນາະ.
ໂດຍ.
ດຽວພໍ່ອ້າຍຊິຂີ່ລົດໄປຫານ້ອງໄຊອີກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາຫານ້ອງໄຊກ່ອນ ຫຼັງຈາກເພິ່ນມາແຕ່ແຈກເຄື່ອງແຈກຂອງ ແລ້ວກະເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ບ່າວຍາວຄັນມີໂອກາດກະຊິໄປລ່ຳລານ້ອງໄຊເມືອຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ມີແຕ່ທາງນ້ອງ ພໍ້ກັນປີໜ້າເດີນ້ອງເດີ.
ໂດຍ.
ປີໜ້າປີໃນຈັ່ງພໍ້ຈັ່ງເຈີກັນບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີແຕ່ນ້ອງກ່າວຄຳຂອບບຸນຂອບຄຸນຄືເກົ່າເດີນ້ອງເດີ.
ໂດຍ.
ເນາະ ທາງ FC ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າສຳຄັນຄືທາງຜູ້ໃຫຍ່ຜູ້ຕູ້ລາວແຫຼະເນາະ ໂດຍ ທີ່ຜັກດັນທາງນ້ອງ ຄອບຄົວນ້ອງ ທີ່ດູແລນ້ອງໃນຕອນນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ຂໍຂອບໃຈພໍ່ຕູ້ຫຼາຍໆເດີ ຂໍຂອບໃຈບ່າວຍາວ ແລ້ວກະ FC ທຸກໆຄົນທີ່ຄອຍຕິດຕາມຜັກດັນ ແລ້ວກະໃຫ້ກຳລັງໃຈນ້ອງ ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ຂໍໃຫ້ເຮັງໆ ລວຍໆ ປັງໆ ການເງິນການງານລາບລື່ນ ສົມປາດຖະໜາ. ໂດຍ ສະບາຍດີປີໃໝ່ເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ
ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຄລິບຊ່ອງບ່າວຍາວນີ້ເດີ FC ທຸກຄົນ. ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ.
ໂດຍ.
ຝາກຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວຍາວນີ້ເດີ ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ. ຝາກກົດໄລກົດແຊເນາະ ຊ່ອງນ້ອຍໆດອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຮັກບ່າວຍາວນ້ອຍໆ ແຕ່ວ່າຂໍໃຫ້ຮັກຈົນນານໆນະພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ເອົາ ກະເສົາເຮືອນເສົາຊານມາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ຄ່ຳຄ່ອຍຄ່ຳລົງແລງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ບ່າວຍາວກະຊິໄດ້ກ້າວຂາເມືອພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຊິແມ່ນຮອດຈັກໂມງແລ້ວ ມື້ນີ້ກໍຄືຊິເລິກເຕີບຢູ່ເນາະ ບໍ່ຕ່ຳກວ່າ 10 หรือว่า 9 ปลาย ประมาณนี้เนาะ
โดย
เคยนั่งรถไปไกลๆ อยู่บ่น้อง
ເຄີຍແຕ່ນັ່ງໄປສະຫວັນ.
โอ้ แค่นั้นบ่
ໂດຍ.
สุดแค่นั้นเนาะ
ໂດຍ.
โอ้
ຄັ້ງແລກແລ້ວກໍຄັ້ງສຸດທ້າຍ.
ໄປຊະ ມັນຄ່ຳມັນມືດແລ້ວນ້ອງເດີເນາະ.
ໂດຍ.
ຄ່ຳມືດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາ ອ້າຍເຂົ້າມາຄືນແດ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວຍາວຂໍຈົບຄລິບ ປິດຄລິບກ່ອນເນາະ ຄ່ຳມືດຕື່ນຕາ. ຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິดตาม ແລະ ຮັບຊົມຄລິບຂອງບ່າວຍາວຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ. ຖ້າບ່າວຍາວວ່າຫຍັງຜິດພາດໄປ ຫຼືບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງ ບໍ່ຈົບບໍ່ງາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຕ້ອງຂໍກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍ. ທາງບ່າວລີກໍມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຊິໄປຮັບທາງບ່າວບຸນຢູ່ບ້ານອາໄລນ້ອຍ ບ້ານໜອງໄຊ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງປະຕູຫຼາຍໆເດີ ຢູ່ດີມີແຮງ ສະບາຍດີປີໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ເຈີກັນປີໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເຊໂປນ ສະບາຍດີ.